สวัสดีค่ะทุกคนที่ฟังอยู่ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับสุขภาพของคุณลุงทุกท่านที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางอย่างที่เคยทำมาตลอดชีวิต กลับกลายเป็นสิ่งที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ โดยไม่รู้ตัว วันนี้ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมากกว่า สิบห้า ปี ผมจะเล่าให้ฟังว่ามี ห้า ข้อผิดพลาดในการช่วยตัวเองที่ผู้ชายหลังอายุ เจ็ดสิบ ปีมักทำโดยไม่รู้ตัว และมันกำลังทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะบอกว่าการช่วยตัวเองเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือผิดศีลธรรมอย่างที่หลายคนคิด แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ เมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจาก เจ็ดสิบ ปี ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปมาก หัวใจ หลอดเลือด ระบบประสาท และแม้กระทั่งความไวของผิวหนัง มันตอบสนองต่างจากตอนหนุ่มๆ สมัยก่อนเยอะมาก การช่วยตัวเองในวัยนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถหรือการต้องพิสูจน์อะไร มันเกี่ยวกับการผ่อนคลาย การเชื่อมต่อกับร่างกายตัวเอง และการดูแลสุขภาพที่ดี ตอนนี้เรามาดูกันว่า ห้า ข้อผิดพลาดที่อันตรายนั้นคืออะไรบ้าง ข้อแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ การไม่คำนึงถึงสุขภาพของต่อมลูกหมาก หลายคนไม่รู้ว่าต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่สำคัญมากสำหรับผู้ชาย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากของคุณจะโตขึ้นเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ บางคนอาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด หรือมีอาการปวดเมื่อปัสสาวะ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ การช่วยตัวเองแบบไม่ถูกวิธี หรือทำบ่อยเกินไปโดยไม่ให้ร่างกายพัก มันสามารถทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบได้ ผมเคยมีผู้ป่วยคนหนึ่ง ลุงวัย เจ็ดสิบสาม ปี มาหาผมด้วยอาการปัสสาวะลำบาก ปวดบริเวณอุ้งเชิงกราน และรู้สึกไม่สบายตัวตลอดเวลา พอซักประวัติดีๆ ก็พบว่าท่านมีพฤติกรรมช่วยตัวเองแทบทุกวัน บางวันก็หลายครั้ง โดยคิดว่ามันจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าต่อมลูกหมากอักเสบ เพราะถูกกระตุ้นมากเกินไป โดยไม่มีเวลาพักฟื้น คุณลุงทุกท่านต้องเข้าใจว่าหลังอายุ เจ็ดสิบ ร่างกายต้องการเวลาในการฟื้นตัวมากขึ้น ถ้าคุณยังช่วยตัวเองบ่อย เหมือนตอนหนุ่มๆ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ควรจะมีช่วงพักระหว่างแต่ละครั้งอย่างน้อย สองถึงสาม วัน และที่สำคัญ ถ้าคุณมีอาการผิดปกติใดๆ เกี่ยวกับการปัสสาวะ อย่าเพิกเฉย ไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพต่อมลูกหมากอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่สองที่อันตรายมากก็คือ การดูสื่อลามกที่กระตุ้นสมองมากเกินไป ในยุคนี้ อินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ง่ายมาก คลิปต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆ มีให้เลือกดูมากมาย หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ สมองของเรา โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ มันไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น เมื่อคุณดูสื่อลามกบ่อยๆ สมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมาเยอะมาก โดปามีนก็คือสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกพอใจ แต่ปัญหาคือ เมื่อสมองได้รับโดปามีนจากการดูสื่อลามกมากๆ มันจะเริ่มต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนติดยาเสพติด แล้วสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุข เช่น การคุยกับภรรยา การอยู่กับครอบครัว การทำกิจกรรมที่ชอบ มันจะเริ่มไม่ทำให้คุณรู้สึกอะไรอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การทำให้สมองชินกับโดปามีนระดับสูง มันทำให้ชีวิตจริงๆของคุณดูน่าเบื่อ ทำให้คุณไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากออกไปไหน แค่อยากอยู่คนเดียวกับหน้าจอมือถือ หรือคอมพิวเตอร์สำหรับคนสูงอายุ นี่คือเรื่องอันตรายมาก เพราะมันทำให้คุณโดดเดี่ยว ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ แถมสมองของคนเราหลังอายุ เจ็ดสิบ มันเปราะบางกว่าเด็กหนุ่มมาก การถูกกระตุ้นด้วยภาพลามกที่รุนแรงมากๆ มันอาจจะส่งผลต่อความจำ ความสามารถในการคิด และอารมณ์ของคุณได้ ผมเคยมีผู้ป่วยที่ครอบครัวพาเข้ามา เพราะท่านเริ่มลืมง่าย อารมณ์แปรปรวน ไม่สนใจครอบครัว พอตรวจดูก็พบว่าท่านใช้เวลากับสื่อลามกบนอินเทอร์เน็ตหลายชั่วโมงต่อวัน ดังนั้น ถ้าคุณจะช่วยตัวเอง ผมแนะนำให้ใช้จินตนาการของตัวเอง หรือถ้าจะดูอะไร ก็เลือกสื่อที่ไม่รุนแรงเกินไป และที่สำคัญ อย่าให้มันกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องทำทุกครั้ง เพราะมันจะทำให้คุณติดได้จริงๆ ข้อที่สามที่ผมอยากจะเตือนก็คือ การทำโดยไม่ฟังสัญญาณของร่างกาย หลายคนช่วยตัวเองเพราะความเคยชิน เพราะเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เพราะร่างกายต้องการจริงๆ นี่คือสิ่งที่อันตรายมาก โดยเฉพาะในวัยนี้ ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า คุณทำเพราะรู้สึกดีจริงๆ หรือเพราะคุณไม่อยากรู้สึกแย่ บางคนช่วยตัวเองเพราะรู้สึกเหงา เพราะเบื่อ เพราะเศร้า ไม่ใช่เพราะความต้องการทางร่างกาย นี่คือสิ่งที่เราต้องระวัง เพราะมันกลายเป็นกลไกหนีความเครียดแบบไม่ดี ผมเคยมีผู้ป่วยคนหนึ่ง หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิต ท่านรู้สึกเหงามาก ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเริ่มช่วยตัวเองบ่อยมากขึ้น บางวันก็ สองถึงสาม ครั้ง ไม่ใช่เพราะต้องการทางกาม แต่เพราะต้องการความรู้สึกที่จะลืมความเหงา ผลก็คือ ท่านเริ่มมีอาการเจ็บตรง อวัยวะเพศ มีอาการปวดหลัง และรู้สึกหมดแรงตลอดเวลา การช่วยตัวเองควรจะเป็นสิ่งที่ทำ เพราะร่างกายต้องการ ไม่ใช่เป็นวิธีหนี ความรู้สึกที่ไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกเหงา เศร้า หรือวิตกกังวล สิ่งที่ดีกว่า คือการไปพบเพื่อนฝูง ไปทำกิจกรรมที่ชอบ หรือไปพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ อย่าใช้การช่วยตัวเองเป็นวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ ข้อที่ สี่ ที่สำคัญมากก็คือ การทำโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการช่วยตัวเองก็มีความเสี่ยงได้ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ หัวใจของคุณไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มๆ หลอดเลือดก็แข็งขึ้น ความดันโลหิตก็ไม่คงที่เหมือนเดิม ถ้าคุณช่วยตัวเองแบบรุนแรงมากเกินไป หรือทำในท่าที่ไม่เหมาะสม มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ บางคนอาจจะมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ ความดันโลหิตพุ่งขึ้นทันที บางคนอาจจะเป็นลมหรือหมดสติได้ นี่ไม่ใช่เรื่องหลอกเล่น มันเกิดขึ้นจริงๆ ผมเคยมีกรณีที่ผู้ป่วยถูกนำส่งมาที่โรงพยาบาล เพราะเป็นลมในห้องน้ำ พอซักประวัติจากครอบครัว ก็รู้ว่าท่านกำลังช่วยตัวเอง แล้วความดันโลหิตพุ่งขึ้นสูงมาก ทำให้เป็นลม โชคดีที่ครอบครัวเข้าไปช่วยทันเวลา ถ้าไม่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นถ้าคุณจะช่วยตัวเอง ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งรีบ อย่าทำในท่าที่อันตราย เช่น ยืน หรือนั่งในท่าที่ไม่มั่นคง ควรจะนอนราบในที่ที่ปลอดภัย และที่สำคัญ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวาน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และควรจะปรึกษาแพทย์ด้วยว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้าง ข้อที่ ห้า ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย แต่สำคัญมากก็คือ การไม่สื่อสารกับคู่ครอง หลายคนอาจจะคิดว่าการช่วยตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องบอกใคร แต่ความจริงแล้ว ถ้าคุณมีคู่ครอง การที่ไม่พูดคุยเรื่องนี้กัน มันอาจจะสร้างช่องว่างในความสัมพันธ์ได้ บางคนอาจจะไม่กล้าบอกภรรยาว่าตัวเองยังมีความต้องการทางเพศ หรือบางคนอาจจะคิดว่าภรรยาไม่สนใจแล้วในเรื่องนี้ แต่ความจริงคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยมันสำคัญมาก การที่คุณช่วยตัวเองบ่อยๆ โดยไม่ได้พูดคุยกับคู่ครอง มันอาจจะทำให้คู่ครองรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง รู้สึกว่าไม่มีค่า หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่สำคัญอีกต่อไป ผมเคยมีคู่สมรสมาปรึกษาปัญหา ภรรยาบอกว่ารู้สึกว่าสามีไม่สนใจตัวเอง ไม่มีความใกล้ชิดกันแล้ว พอคุยกันจริงจังก็พบว่าสามียังมีความต้องการ แต่คิดว่าภรรยาคงไม่สนใจแล้ว เพราะอายุมาก ก็เลยเลือกที่จะช่วยตัวเองคนเดียว ส่วนภรรยาก็คิดว่าสามีไม่ต้องการตัวเองแล้ว เพราะไม่เคยเข้ามาหาหรือชวนคุย ทั้งสองคนก็เลยห่างกันไปเรื่อยๆ โดยที่จริงแล้วยังรักกันและต้องการความใกล้ชิดอยู่ การสื่อสารเรื่องเพศไม่ได้ยากอย่างที่คิด คุณอาจจะเริ่มจากการพูดคุยถึงความรู้สึกของตัวเอง ถามความรู้สึกของคู่ครอง พูดคุยกันว่าความต้องการของแต่ละคนเป็นอย่างไร อะไรที่ทำให้รู้สึกดี อะไรที่ไม่สบายใจ บางครั้งการมีความใกล้ชิดไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์เต็มรูปแบบ อาจจะเป็นการสัมผัส การกอด การจูบ หรือการอยู่ใกล้กันก็เพียงพอแล้ว สิ่งสำคัญคือการเปิดใจพูดคุยกัน ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ทางกายและทางใจยังคงสำคัญ และการมีชีวิตเพศที่ดีในวัยสูงอายุ มันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถ แต่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อความอบอุ่น และความรักที่มีต่อกัน ตอนนี้เรามาพูดถึงว่า แล้วควรจะทำอย่างไรดี การช่วยตัวเองหลังอายุ เจ็ดสิบ ปีไม่ได้เป็นเรื่องผิด แต่มันต้องทำอย่างถูกวิธี อย่างปลอดภัย และอย่างมีสติ มันไม่ใช่เรื่องของการแสดงความสามารถ หรือการพิสูจน์อะไร มันเกี่ยวกับการผ่อนคลาย การเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเอง และการดูแลสุขภาพโดยรวม ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ร่างกายของคุณเปลี่ยนไปแล้ว มันต้องการความนุ่มนวล ต้องการเวลาในการพักฟื้น และต้องการความเอาใจใส่มากขึ้น การช่วยตัวเองควรจะทำเมื่อร่างกายต้องการจริงๆ ไม่ใช่เป็นกิจวัตรหรือเป็นวิธีหนีความรู้สึกที่ไม่ดี ควรจะทำในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ไม่เร่งรีบ ไม่ทำในท่าทางที่อันตราย และถ้าคุณมีโรคประจำตัว ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟังร่างกายของตัวเอง ถ้ารู้สึกไม่สบาย ปวด หรือมีอาการผิดปกติใดๆ ให้หยุดทันที และไปพบแพทย์ อย่าเพิกเฉย หรือคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะในวัยนี้อาการเล็กน้อยอาจจะบอกถึงปัญหาใหญ่ได้ นอกจากนี้ ผมอยากให้คุณใช้เวลากับกิจกรรมอื่นๆด้วย ออกกำลังกาย พบปะเพื่อนฝูง ทำงานอดิเรก อ่านหนังสือ ดูหนัง ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข อย่าให้การช่วยตัวเองกลายเป็นกิจกรรมหลักในชีวิต เพราะชีวิตมีอะไรที่ดีงามอีกมากมาย ถ้าคุณมีคู่ครอง พูดคุยกัน เปิดใจกัน บอกความต้องการของตัวเอง ฟังความต้องการของอีกฝ่าย ร่วมกันหาวิธีที่จะทำให้ทั้งสองคนมีความสุข อาจจะไม่ใช่เพศสัมพันธ์แบบที่เคยทำตอนหนุ่มๆ แต่อาจจะเป็นการแสดงความรักและความใกล้ชิดในรูปแบบอื่นๆ ที่เหมาะสมกับวัยและสุขภาพของทั้งสองคน สุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุ เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การพูดคุยกันอย่างเปิดเผย ไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือต้องปิดบัง มันเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวมที่สำคัญมาก ถ้าคุณมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาใดๆ อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือและให้คำแนะนำที่เหมาะสม ผมหวังว่าสิ่งที่ได้พูดคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังอยู่ จำไว้ว่าการดูแลสุขภาพทางเพศไม่ได้หมายความว่าต้องหยุดมีชีวิตเพศ แต่หมายความว่าต้องทำอย่างมีสติอย่างปลอดภัย และอย่างเหมาะสมกับวัยและสภาพร่างกาย วัยสูงอายุเป็นวัยที่สวยงาม เป็นวัยที่มีประสบการณ์ มีภูมิปัญญา และเข้าใจชีวิต คุณสามารถมีความสุขกับชีวิตเพศได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณรู้จักวิธีที่เหมาะสมและปลอดภัย ก่อนจะจบ ผมอยากให้คุณทุกคนคิดดูว่า มีสิ่งใดบ้างที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ และมีสิ่งใดบ้างที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ บางทีอาจจะเป็นการให้เวลาร่างกายพักฟื้นมากขึ้น การลดการดูสื่อลามก การฟังสัญญาณของร่างกาย การให้ความสำคัญกับความปลอดภัย หรือการเปิดใจพูดคุยกับคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นอะไร สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เปลี่ยนแปลงมันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวได้ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยใด ๆ มีแพทย์พร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจ มีความสุขกับชีวิต และมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับคนที่คุณรัก ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้ค่ะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ